ทุกคนครับวันนี้มาติดตามรับชมเรื่องราวข้อกฎหมายกันหน่อยนะครับ เรื่องของนายจ้างลูกจ้างนะครับนายจ้างจะหักเงินลูกจ้างไม่ได้เพราะอะไรบ้าง ไปฟังครับ หลายคนก็คงจะเจอนะครับทุกคนครับเรื่องของนายจ้างหักเงินลูกจ้างนะครับนายจ้างจะหักเงินลูกจ้างไม่ได้นะครับวันหยุดเว้นแต่เป็นการหักเพื่อ 1. ชำระภาษีเงินได้ตามจำนวนที่ลูกจ้างต้องจ่ายหรือชำระเงินอื่นตามที่มีกฎหมายบัญญัติไว้ 2. ชำระค่าบำรุงสหภาพแรงงานตามข้อบังคับของสหภาพแรงงาน 3. ชำระหนี้สินสหกรณ์ออมทรัพย์หรือสหกรณ์อื่นที่มีลักษณะเดียวกันกับสหกรณ์ออมทรัพย์หรือหนี้ที่เป็นไปเพื่อสวัสดิการที่เป็นประโยชน์แก่ลูกจ้างฝ่ายเดียวโดยได้รับความยินยอมล่วงหน้าจากลูกจ้าง 4. เป็นเงินประกันตามมาตรา 10 หรือชดใช้ค่าเสียหายให้แก่นายจ้างซึ่งลูกจ้างได้กระทำโดยจงใจหรือประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงโดยได้รับความยินยอมจากลูกจ้างนะครับและ 5 ก็คือเป็นเงินสะสมตามข้อตกลงที่เกี่ยวกับกองทุนเงินสะสมการหักตามวงเล็บ 2 3 4 และ 5 ในแต่ละกรณีเนี่ยห้ามไม่ให้หักเกิน10%นะครับและจะรวมหักกันได้ไม่เกิน1 ใน 5 ของเงินที่ลูกจ้างมีสิทธิ์ได้รับตามกำหนดเวลาการจ่ายเงินตามมาตรา 70 เว้นแต่ได้รับความยินยอมจากลูกจ้างนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องราวสาระดีๆนะครับที่ทนายคู่ใจนำมาฝากในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ